แต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้เขาเสพยาด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับเขาทั้งเสพแล้วก็ทั้งดื่มเหล้าด้วย
อา โอ้โฮไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่มันตีกันวุ่นเลยค่ะคุณผู้ชมคะสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปอาละวาดค่ะบุกบ้านของเพื่อนบ้านซึ่งบ้านนั้นก็มีเด็กๆมีผู้หญิงมีคนแก่แล้วก็จะไปทำร้ายเจ้าของบ้านด้วยนะคะดูคลิปนี้ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชม
โอ้ยเด็ก
รอบแรกเดินเข้ามาใส่แว่นแล้วไม่กลัวใครทรงพลัง
ทรงพลังทรงพลัง
เสื้อไม่ใส่ใส่แว่นแล้วก็คือณัฐวุฒิคือคนก่อเหตุนะคะที่บอกว่าเมามาเนี่ยแหละค่ะ
อา
เงื้อมมือมาจะไปแบบซัดเจ้าของบ้านที่เขานั่งอยู่หน้าบ้านเห็นไหมคะไอ้เน่แล้วก็ทุบเขาแบบนี้เจ้าของบ้านบอกว่าเราไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนและก็ไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนด้วยแล้วก็ชี้หน้าเหมือนกับแบบว่าจองเวรจองกรรมกันอะ
อืม อืมๆ
เนี่ยเห็นไหมคะผู้หญิงมันยังจะต่อยอะ
โอ้ต่อยแล้ว ดูมัน
ต่อยผู้หญิงด้วย นี่
เอาอะไรสู้อะ
เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันคว้าอะไรได้ต้องคว้ามาป้องกันตัวสุดท้ายค่ะเห็นเขามีอาวุธเดินออกไปมันกลับเข้ามาใหม่พร้อมกับถือขวดมาด้วยจะมาฟาดหัวเจ้าของบ้านเห็นไหมคะเจ้าของบ้านเขาก็คว้าเอาเหมือนไม้อะค่ะ
อ้อ อ้อๆ
ไปสู้กับ คนในบ้านอีกคนนึงซึ่งเป็นผู้หญิงก็เอาอาวุธที่หาได้แถวๆนั้นอะ
ครับ
มาสู้กลับเหมือนกันค่ะสุดท้ายท้ายสุดเจ้าของบ้านโดนทำร้ายจนกระทั่งบาดเจ็บนะคะส่วนณัฐวุฒิคนก่อเหตุเมื่อสู้เขาไม่ได้นี่แล้วก็มีคนมาห้ามด้วยเขาก็เลยสงบแล้วก็ออกจากบ้านไปคือเหตุการณ์นี้มันอุกอาจมากค่ะเพราะว่าบ้านเขาเห็นไหมคะว่าบ้านเขาอะปิดรั้วนะ
ครับ
แต่ว่าณัฐวุฒิเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเดินอาดเข้ามาแล้วก็เปิดรั้วแล้วก็จะไปทำร้ายร่างกายเขานี่ถ้าหากว่าไม่มีชาวบ้านคนอื่นๆมาห้ามปรามเนี่ยมันจะเจ็บหนักกันมากกว่านี้หรือเปล่าแล้วดูสิคะเด็กเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยความพ่อเป็นห่วงลูกเนาะผลักลูกออกไปให้ไปอยู่ข้างหลังลูกก็ตกเก้าอี้เจ็บอีกคนนึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะจุดนี้ค่ะเรียกว่าบ้านโนนใบบัวอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะคนเจ็บชื่อว่าคุณพันธ์ซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านอายุ 45 ปีนั่งอยู่บ้านดีๆกับลูกๆสุดท้ายโดนเขาเดินเข้ามาแล้วก็ทำร้ายเขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันชื่อว่าณัฐวุฒิอาการตอนที่มาเนี่ยโหเมาอย่างหนักเลยจะมาทำร้ายผมทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีเรื่องกันด้วยผมก็ต้องสู้ในบ้านมีทั้งลูกมีทั้งเมีย ป้องกันตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวแบบสุดชีวิตตัวของคุณพันธ์บอกว่าครั้งหนึ่งผมเคยเป็นอดีตหัวหน้างานของณัฐวุฒินะ
ครับ
ก็รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าหลังๆเขาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไงคะตัวของคุณพันธ์เองก็เลยไม่กล้าพาเขาไปทำงานด้วยเดี๋ยวมันจะเสียชื่อทุกวันนี้เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่าในบ้านของเขามีลูกเล็กมีผู้หญิงมีคนแก่ เป็นไปได้ ว่าอาจจะก่อเหตุที่มันรุนแรงมากกว่านี้ก็ได้ฟังหน่อยค่ะ
เคยมีปัญหากันมาก่อนเลยครับ
เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันนะ
เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านและก็เคยเป็นลูกน้องเก่าผมเคยร่วมงานเคยทำงานช่างไฟฟ้ากับผม
อ๋อ อ๋อ
แล้วหลังๆมาก็หันมาเสพยาติดยาเสพติด
อ๋อมีประวัติเสพยาด้วย
มีประวัติยาผมก็เลยไม่ได้เอาเข้าไปทำงานด้วยเพราะว่าผมทำงานค่อนข้างจะเดินทางแล้วผม
ครับ
ไม่ชอบพวกยาเสพติดอยู่แล้ว
ครับ ฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ไหม
ก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่ครับ ทุกหน่วยครับทุกภาคส่วนนะครับช่วยดูแลประชาชนด้วยครับว่าอยู่ในตอนนี้คือผมหวาดวิตกกังวลแล้วก็ระแวงทุกอย่าง แม้กระทั่งจะออกไปทำงานยังไม่กล้าออกไปห่วงลูกกับเมียที่อยู่ที่บ้าน
ได้ยินข่าวว่าปล่อยออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับปล่อยมาแล้วครับเพิ่งเห็นครับเมื่อกี้ น่าจะปล่อยมาตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าไม่ทราบ
ก็คือไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยใช่ไหม
ก็คือไม่กล้าออกไปไหนครับ
โอ้ก็คือตอนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเขาถูกปล่อยมาแล้วนะ
ครับ
ตัวของคุณพันธ์เองบอกว่าไม่กล้าจะออกไปไหนเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ชายคนเดียวของบ้านแบบนี้ถ้าออกไปไหนลูกเมียเขาอะที่อยู่ที่บ้านจะปลอดภัยหรือเปล่า
อืม ฮะ
อย่างคุณเยาวลักษณ์ค่ะแฟนของคุณพันธ์บอกว่าก็ตัวของณัฐวุฒิคนที่ก่อเหตุอะปกติก็จะเคยเห็นเขาเหมือนกันเดินวนๆเวียนๆหน้าบ้านแบบอาการเมาไม้นะแต่มันไม่เคยก่อเหตุอะไรที่รุนแรงแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าบุกเข้ามาทำร้ายเพราะอะไรรู้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของ คุณพันธ์แล้วก็คุณเยาวลักษณ์เนี่ยเขาใจดีเขาสงสารในตัวณัฐวุฒิคนก่อเหตุไม่มีตังกินข้าวมาขอข้าวเขาอะ
ครับ อืม โอ้
เขาก็ให้กิน
ฮะ
นะแต่ว่าตัวเองมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแบบนี้เขาก็กลัวสิขนาดบ้านของณัฐวุฒิครั้งหนึ่งเขายังเคยจุดไฟเผาบ้านตัวเองโชคดีนะที่ครั้งนั้นน่ะมันมีชาวบ้านน่ะไปดับไฟให้เขาได้ทันส่วนเพื่อนบ้านอีกคนก็ให้ข้อมูลตรงกันค่ะบอกว่าคนก่อเหตุคนนี้พฤติกรรมก็คือเสพยาอาละวาดบ่อยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาอาละวาดกับตัวเองอะค่ะอย่างเช่นทำลายข้าวของเผาบ้านตัวเองครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาออกนอกบ้านแล้วก็ไปก่อเหตุรุนแรงกับคนอื่น
ใช่ อืม อืม
ดังนั้นมันปล่อยวางไม่ได้ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะ
มันจะหนักกว่านี้
เมื่อก่อนมันไม่เคยทำเพราะมันยังไม่หนักไง
ครับ
ครั้งนี้มันหนักขนาดนี้แล้วและครั้งต่อไปจะหนักกว่านี้หรือเปล่า
ครับ
ต้องฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยค่ะ
ครับ